นี่จ้ะมื้อแลงอาหารแลงของแม่ทิพย์ อ่าเก็บผักชีลาวจ้ะ เพิ่งจะเก็บออกแล้วใหม่ๆจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์จะเอาไปเออ่อมใส่ไก่ เนี่ย เดี๋ยวแม่ทิพย์จะไปเก็บอ่า ผักอันนั้นก่อนจ้ะ ผักไอ้ ต้นหอมแม่จ้ะเพราะว่า ผักชีลาวแม่ทิพย์ก็ได้แล้วแม่ทิพย์จะไปเก็บต้นหอม แต่ว่าผักอีตูนั่นผักอีตูอยู่ในสองแข็งจ้ะ เพราะว่าผักอีตูไอ้ ยังพอได้ใหญ่จ้ะอยู่ในนี่เนี่ย ยังพอได้ใหญ่ แม่ทิพย์ก็เลยต้องใส่แบบว่าของแช่แข็งก่อนจ้ะแช่แข็งจากอ่า ปีที่แล้วแม่จ้ะเพื่อนๆไอ้ เก็บแช่แข็งไว้ปีที่แล้วยังกินบ่ทันหมดจ้ะ อาหารแลงจ้ะนี่ละเหตุผลจ้ะคือแบบว่าเฮาปลูกผัก เฮาปลูกผักแล้วเฮาก็ อยากกินยามใดเฮาก็มาเก็บไปกินโลดแม่จ้ะบ่ต้องไปคัน คันบ่ปลูกแล้วมันก็ได้แล่นไปตลาดตลาดก็บ่มีเลยจ้ะผักชีลาวนี่ก็หายากคือกันจ้ะ ไปเก็บต้นหอมนำกันจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ ผักอีตูเฮาจะต้นซ้ำนี่จ้ะเนี่ยที่แม่ทิพย์ปลูก บัดที่นี่แม่ทิพย์ก็เอาในที่แม่ทิพย์อ่า ในของปีที่แล้วของแบบแม่ทิพย์ปลูกกินปีที่แล้วแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็ เก็บตัวใดมันเป็นดอกแม่จ้ะไว้ ก็เอาในเขามาโรยอีกนี่จ้ะกำลังขึ้นซ้ำนี่นึงจ้ะ ได้ผักชีลาวแล้วเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์ก็สิมาเก็บ ต้นหอม ต้นหอมนี่เขาก็ออกดอกเนี่ยแล้วแม่จ้ะ แม่ทิพย์เก็บต้นหอม <laughs> แม่ทิพย์บริด้วยจ้ะแม่ทิพย์ตัดเลย แม่ทิพย์ตัดต้นเขาเลยแม่จ้ะเพราะว่าเขาออกดอกหลายเลยจ้ะ ตัดต้นต้นหอมม้วนนี่มันเป็น ต้นหอมแต่ปีที่แล้วจ้ะ ตัดไปเฮ็ดแกงอ่อมจ้ะใส่อ่อมไก่ก่อน คือตัดออกเขาก็ขึ้นมาใหม่ นี่จ้ะ ปลูกผักกินเองจ้ะเพื่อนๆง่ายๆปลอดสาร อยากกินก็ย่างเข้าสวนจ้ะคืออยู่บ้านเฮาเลย บ่ได้ไปตะลงตลาดจ้ะย่างเข้าสวนอย่างเดียว บ้านแม่ทิพย์ ใช้ชีวิตแบบเพียงพอจ้ะเพื่อนๆ ตัดออกให้เขาขึ้นใหม่จ้ะ บางต้นเขาก็เป็นดอกแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า ต้นหอมม้วนนี่มันเป็นตั้งแต่ของปลูกปีที่แล้วจ้ะ เขาขึ้นดอกขึ้นอันนี้ ก็ตัดออกจังสิละจ้ะ เสีย ไปออมไก่จ้ะมื้อแลง ใส่ออมไก่ ออมไก่ใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอม แม่ทิพย์ก็จะตัดต้นที่เขา ออกดอกเนาะจ้ะเนาะ ออก ตัดเขาออก ต้นนี่นะจ้ะเห็นเพื่อนคนหนึ่งอยู่แถวไอ้ เนี่ย เนี่ย เพื่อนคนหนึ่งเพิ่นอยู่แถวฝั่งยุโรปเพิ่นว่ากินได้เด้จ้ะนี่ เพิ่นว่ากินได้เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า เนี่ย เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าสันแต่เม็ด นี่ แม่ทิพย์ก็บ่ใครกินซุ่มสี่ซุ่มห้าดอกจ้ะเห็นแต่เพิ่นแบบว่าเพิ่น เฮาบ่ได้คันเฮาบ่แน่ใจอีหลีเฮาก็บ่กล้ากินเนาะจ้ะเนาะนี่จังซี้ เพิ่นบอกว่ากินได้ว่าซั่น ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ บัดทีนี้ก็สิเอาไปใส่แกงอ่อมใส่กับผักชีลาวแม่จ้ะ ผักชีลาวแล้วก็ผักอีตูอ่อมใส่ไก่แม่จ้ะเพื่อนๆนี่ล่ะอาหารแลงแม่ทิพย์เด้อ อยู่แบบเพียงพอจ้ะปลูกผักกินเอง กินผักที่เฮาปลูก ปลอดสารปลอดภัยจ้ะเพื่อนๆอยากกินเฮาก็ย่างเข้าสวนเฮาบ่ได้ต้องไปต้องลงตลาดยากนะจ๊ะ ใช้ชีวิตบ้านๆคือแถวคืออยู่บ้านเฮาจ้ะเพื่อนๆ ใช้ชีวิตบ้านๆถึงมาอยู่เมืองนอกก็ใช้ชีวิตบ้านๆจ้ะ ผักก็บ่ค่อยงามปานใดดอกจ้ะเพราะว่ามันเป็นผักของปีที่แล้วแม่จ้ะบ่แม่นของปีนี้ แบบว่านี่เขาแต่ว่าเขาก็มีก็มีให้เก็บอยู่เรื่อยๆเลยจ้ะ ขึ้นอยู่เรื่อยๆ ตัดออกก็ขึ้นใหม่ตัดออกก็ขึ้นใหม่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็ได้อ้อมนึงเลยจ้ะเพื่อนๆได้อ้อมไก่ได้หม้อนึงอะจ้ะ เนี่ย อาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้าจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์แนำแน่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์ หรือเวลาแม่ทิพย์อัปเดตคลิปใหม่ๆลงก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะ พอกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้าบ๊ายบายจ้า